สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูจะมาอัดคลิปสรุปนะคะ เนื้อหาเรื่องสุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องของทุกข์ของชาวนาในบทกวีนะคะ เรื่องนี้จะออกข้อสอบปลายภาคด้วยประมาณ 9 ข้อนะคะ ไม่ยากนะคะมาดูความหมายของชื่อเรื่องก่อนนะคะ ทุกข์ของชาวนาในบทกวีนะคะคำว่าทุกข์นะทุกข์คืออะไร ทุกข์หมายถึงความยากลำบากใช่ไหมความไม่สบายกายไม่สบายใจนะคะ ของใครล่ะของอาชีพชาวนานะคะ ที่ถ่ายทอดผ่านบทกวีเนาะแปลว่าเรื่องนี้เนาะเราจะพูดถึงอาชีพของชาวนาความทุกข์ของอาชีพชาวนานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือความหมายของชื่อเรื่องนะคะ ผู้แต่งนะคะก็คือสมเด็จพระเทพนะคะเป็นผู้แต่งเรื่องนี้นะคะ ลักษณะคำประพันธ์เนี่ยจะเป็นร้อยแก้วประเภทบทความนะแล้วก็จุดประสงค์ในการแต่งเนี่ยแต่งเพื่อต้องการแสดงพระราชดำรินะคะเกี่ยวกับบทกวีของไทยและจีนเนาะที่กล่าวถึงความทุกข์ยากของชาวนา ไม่ว่าจะเป็นชาวนาไทยหรือจีนเนี่ยต่างก็มีชีวิตและความทุกข์ยากที่ไม่แตกต่างกัน นะคะคราวนี้ครูขอพูดถึงลักษณะคำประพันธ์ประเภทบทความนิดหนึ่งนะคะ ลักษณะคำประพันธ์ประเภทบทความนะคะก็จะมีองค์ประกอบเหมือนกับเรียงความเลยนะคะมีทั้งส่วนที่เหมือนแล้วก็ส่วนที่ต่าง นะคะ บทความนะคะจะมีองค์ประกอบ3ส่วนนะคะเหมือนเรียงความเลยก็คือมีส่วนนำนะคะส่วนเนื้อเรื่องแล้วก็ส่วนสรุป นะคะสามส่วนนี้แปลว่าการเขียนบทความและเรียงความเนี่ยอย่างน้อยจะต้องมี3ย่อหน้าขึ้นไปนะคะคราวนี้มาดูส่วนนำ นะคะส่วนนำหรือคำนำเนี่ยเนาะก็คือย่อหน้าที่1เลยย่อหน้าแรกของเรื่องนะคะการเขียนส่วนนำที่ดีเนี่ยนะคะ ควรจะ เขียนให้ดึงดูดความสนใจผู้อ่านส่วนนำเหมือนปกหนังสือเลยค่ะจะทำยังไงให้คนอ่านเนี่ยอ่านส่วนนำแล้วเขาอยากจะอ่านเนื้อเรื่องต่อนะคะซึ่งการเขียนส่วนนำเนี่ยมีหลายวิธีเลยนะเช่นการยก บทประพันธ์นะการยกกลอนการยกเพลงการยกคำคมสำนวนสุภาษิตคำขวัญนะคะหรือการตั้งคำถามนะคะให้คนอ่านได้ฉุกคิดก่อนที่จะปูเข้าสู่เนื้อเรื่อง นะคะอันนี้คือส่วนนำนะส่วนที่2ค่ะย่อหน้าที่2เราเรียกว่าเนื้อเรื่องนะคะเนื้อเรื่องอันนี้ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะคะก็คือการให้ความรู้ให้รายละเอียดนะคะเนื้อเรื่องเนี่ยสามารถมีหลายย่อหน้าได้นะคะแต่ว่า1ย่อหน้าเนี่ยควรจะมีใจความสำคัญเพียงแค่1เดียวนะคะแล้วก็ต้องเรียงลำดับความสัมพันธ์ให้ดีอะไรจะต้องมาก่อนอะไรมาหลังนะคะเพื่อคนอ่านจะได้ไม่วกวน นะแล้วก็ส่วนสุดท้ายคือส่วนสรุปนะสรุปก็จะอยู่ย่อหน้าสุดท้ายเลยนะคะ สรุปที่ดีเนี่ยเนาะจะต้อง เขียนแล้วให้คนอ่านเนี่ยอ่านแล้วประทับใจนะคะต้องทิ้งข้อคิดนะคะต้องทิ้งอะไรไว้ให้กับผู้อ่าน นะคนอ่านต้องได้ประโยชน์นะคะตัวอย่างการเขียนสรุปที่ดีเช่นการสรุปด้วยคำคมวาทะคำคมคำขวัญสำนวนสุภาษิตนะคะสรุปด้วยกลอนสรุปด้วยเพลงนะหรืออาจจะสรุปด้วยการฝากข้อคิดทิ้งท้ายนะคะหรือสรุปด้วยการตั้งคำถามให้คนอ่านเนี่ยได้ฉุกคิด นะคะอันนี้ก็คือองค์ประกอบของบทความและเรียงความ นะคะคราวนี้เนาะบทความเนี่ย เรื่องที่เอามาเขียนเนี่ยที่นำเสนอเนี่ยนะคะควรจะเป็นเรื่องที่ทันสมัยทันต่อเหตุการณ์เป็นเรื่องที่คนในสังคมเนี่ยกำลังให้ความสนใจกำลังให้ความสำคัญนะคะส่วนเรียงความถ้าเป็นเรียงความเนี่ยเรื่องที่เอามาเขียนไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่ทันสมัยเป็นเรื่องทั่วๆไปอะไรก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นบทความเนี่ยต้องทันสมัยต้องเป็นเรื่องที่คนในสังคมกำลังให้การพูดถึงนะคะอันนี้ก็คือข้อแตกต่างระหว่างเรียงความกับบทความนะคะแล้วก็ในเรื่องนี้เนาะเป็นประเภทบทความแสดงความคิดเห็นนะคะทุกชาวนาเป็นบทความที่มีการแสดงความคิดเห็นดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่าตลอดทั้งเรื่องเนี่ยนะคะจะมีการแสดงความคิดเห็นนะคะของสมเด็จพระเทพต่ออาชีพชาวนา นะคะ ต่อมานะคะมาดูที่มาของเรื่องนะคะที่มาของเรื่องเรื่องนี้นะคะนำมาจากหนังสือที่ชื่อว่ามณีพลอยร้อยแสงนะคะมณีพลอยร้อยแสงเนี่ยเป็นหนังสือที่รวบรวมนะคะบทความที่แสดงความคิดเห็นของสมเด็จพระเทพนะคะแสดงให้เห็นว่าพระองค์เนี่ยเนาะเอาใจใส่นะคะเข้าใจในปัญหาต่างๆนะแล้วก็มีความเมตตาต่ออาชีพชาวนานะคะ แนวคิดสำคัญของเรื่องนี้เนาะเรื่องทุกข์ของชาวนาในบทกวีเนี่ยนะคะมีแนวคิดสำคัญอยู่ที่ความทุกข์ยากของชาวนาเนี่ยนะคะต่างมีสภาพชีวิตที่ถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอนะคะดังข้อความในเรื่องที่บอกว่าแม้ว่าในฤดูกาลนั้นภูมิอากาศเนี่ยจะอำนวยให้พืชพันธุ์ธัญญาหารบริบูรณ์ดีแต่ผลผลิตเนี่ยกลับไม่ได้ตกเป็นประโยชน์ของผู้ผลิตเท่าที่ควรนะคะข้อความนี้แปลว่ายังไง แปลว่า ในบางปีเนี่ยนะคะผลผลิตข้าวออกรวงดีมากเลยนะคะได้ผลผลิตเก็บเกี่ยวได้ดีมากเลยแต่รายได้เนี่ยกลับไม่ได้ตกเป็นของชาวนา นะคะผลผลิตดีแต่รายได้กลับตกถึงชาวนาน้อยมาก นะคะคนปลูกข้าวเนี่ยรายได้น้อยคนที่รวยคือใครคนที่รวยก็คือพ่อค้าคนกลางเจ้าของโรงสีนั่นเองนะคะอ่ะต่อมานะคะ เขาบอกว่าแนวคิดสำคัญนะคะต่อนะเขาบอกว่าเรื่องนี้เนาะพระเทพเนี่ยไม่ได้เสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะแต่ทรงแสดงความคิดเห็นว่านะคนในสังคมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรจะตระหนักถึงความสำคัญของอาชีพชาวนานะคะเห็นถึงความสำคัญของปัญหาต่างๆนะแล้วอาจจะนำไปสู่การหาหนทางแก้ไขในที่สุดนะคะพระเทพไม่ได้บอกว่าจะต้องแก้ยังไงเนาะแค่นำเสนอแนวทางเฉยๆนะคะ คราวนี้มาดูเนื้อเรื่องย่อนะคะเนื้อเรื่องย่อทุกข์ของชาวนาเนี่ยนะคะสมเด็จพระเทพเนี่ยทรงยกบทกวีของจิตรภูมิศักดิ์นะคะที่แต่งด้วยกาพย์ยานี11จำนวน5บทนะคะโดยในเนื้อหาของ จิตรภูมิศักดิ์เนี่ยได้กล่าวถึงชีวิตและความทุกข์ยากของอาชีพชาวนานะคะที่ปลูกข้าวนะคะเป็นอาหารสำคัญของคนทุกชนชั้นไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนนะคะก็ต้องกินข้าวเหมือนกันนะคะต่อมาค่ะมีการแปลบทกวีของจีนที่ชื่อว่าหลี่เชินนะคะหลี่เชินเนี่ย นะคะเป็นชาวจีนเนาะพระเทพก็เอาบทกวีหลี่เชินของจีนเนี่ยมาแปลเป็นภาษาไทยนะคะทำให้เราเห็นภาพว่าชาวนาจีนเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับชาวนาไทยเนี่ยก็ไม่ได้มีสภาพความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันนะคะแม้ว่าในฤดูกาลเพาะปลูกเนี่ยภูมิอากาศจะเอื้ออำนวยนะคะให้พืชพันธุ์ธัญญาหารบริบูรณ์ดีเลยแต่ผลผลิตรายได้เนี่ยกลับไม่ได้ตกเป็นของผู้ผลิตก็คือชาวนาเท่าที่ควรนั่นเองนะคะแล้วส่วนท้ายเนี่ยเนาะพระเทพก็ทรงชี้ให้เห็นว่าเนื้อหาบทกวีของจิตรภูมิศักดิ์เนี่ยสอดคล้องกับบทกวีของชาวจีนหลี่เชินนะคะที่แต่งไว้ตั้งแต่ในสมัยราชวงศ์ถังนะคะแสดงให้เห็นว่าชาวนาทุกยุคทุกสมัยเนี่ย ล้วนประสบแต่ความทุกข์ยากไม่แตกต่างกันนะคะอันนี้ก็คือเนื้อเรื่องย่อของทุกชาวนาในบทกวีนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเทคตัวเนื้อหาจริงๆนะคะ อันนี้นะคะเป็นย่อหน้าแรกเห็นไหมย่อหน้าแรกถ้าย่อหน้าแรกในองค์ประกอบของเรียงความนะคะเราจะเรียกว่าส่วนนำนะย่อหน้าแรกจะรู้เลยว่าคือส่วนนำนะคะในย่อหน้าแรกเนี่ยนะคะสมเด็จพระเทพเนี่ยก็ได้พูดถึงผลงานของจิตรภูมิศักดิ์นะคะจิตรภูมิศักดิ์เนี่ยเป็นนักคิดนักเขียนนักวิชาการนะคะที่มีความสำคัญมากๆเลยต่อ ในสังคมไทยนะคะเป็นผู้ที่เรียกร้องนะคะในเรื่องประชาธิปไตยสิทธิความเท่าเทียมกันนะคะสมเด็จพระเทพเนี่ยได้ยกผลงานของจิตรภูมิศักดิ์นะคะที่มีนักร้องเพลงเพื่อชีวิตเนี่ยเอามาใส่ทำนองร้องเป็นเพลงที่ติดหูนะคะหนูลองไปเปิด YouTube ได้เลยเนาะเปิด search คำว่าเปิบข้าวนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะวงที่ร้องก็คือน้าหง่าคาราวานนะคะ ยกบทกวีของจิตรภูมิศักดิ์ขึ้นมานะคะ อันนี้เนาะเวลาข้อสอบครูพูดถึงเปิบข้าวนะคะ ให้หนูนึกถึงบทอันนี้นะคะ เปิบข้าวของจิตรภูมิศักดิ์นะคะ ส่วนนำพระเทพยกบทนี้ขึ้นมา นะคะ แต่งเป็นคำประพันธ์ประเภทกาบยานี 11 เห็นไหมคะ หน้า 5 หลัง 6 รวมเป็น 11 จึงเรียกว่ากาบยานี 11มาดูความหมายนะคะ เปิบข้าวทุกคราคำจงสู่จำเป็นอาจิน เหงื่อกูที่สู่กินจึงก่อเกิดมาเป็นคนนะคะ เปิบข้าวเด็กๆรู้จักคำว่าเปิบข้าวไหมลูก เปิบข้าวคือการใช้มือตักข้าวเข้าปากนะ ในอดีตคนสมัยก่อนไม่ได้ใช้ช้อนส้อมนะคะ ใช้มือเปิบข้าวเข้าปาก บอกว่ายังไง ก่อนจะเอาข้าวเข้าปากทุกครั้ง จงสูจำสูเนี่ยเป็นสรรพนามบุรุษที่สองนะคะ หมายถึงท่านนะ ถ้าเป็นภาษาไม่สุภาพก็คือมึงนะ ก่อนจะเอาข้าวเข้าปากทุกครั้งให้มึงทุกคนเนี่ยจงจำเป็นอาจิน อาจินคือประจำนะคะ ว่าข้าวที่กินเนี่ยมันเกิดจากเหงื่อกูเห็นไหมคะ กูเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งแทนตัวผู้พูด ในที่นี้กูก็หมายถึงใคร กูก็หมายถึงชาวนานะ ว่าข้าวที่มึงกินเนี่ยเกิดจากหยาดเหงื่อของกูผู้เป็นชาวนาทั้งสิ้น จึงมาเป็นคนทุกวันนี้นะคะ ข้าวนี้นะมีรส ให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสิทุกทน และขมขื่นจนเขียวขาว บอกข้าวเนี่ยมีรสชาติอร่อยนะคะ ให้ชนชั้นทุกชนชั้นเนี่ยได้ชิมนะคะ แต่รู้ไหมว่าเบื้องหลังเนี่ยมันทุกข์ทรมานมากๆเลยนะ และก็ขมขื่นจนเขียวคาว คำว่าเขียวคาว เขียวคาวในที่นี้หมายถึงกลิ่นคาวเหงื่อกลิ่นคาวเลือดนะคะ เลือดไม่ได้ออกจริงหรอก แต่ว่ามันเป็นการแสดงเห็นว่าเบื้องหลังเนี่ยมันทุกข์ยากลำบากมากๆนะคะ จากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาว จากรวงเป็นเม็ดพลาวล้วนทุกข์ยากลำบากเข็นนะคะ บอกว่ากว่าจะได้ข้าวมาเนี่ยเป็นไงคะ ระยะทางมันเหยียดยาวคือต้องใช้ระยะเวลานานมากๆเลยเนาะ กว่าข้าวเนี่ยจะออกรวงและเป็นเม็ดข้าวนะคะ เหงื่อหยดสักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนญาติเย็น ปูดโปนกี่เส้นเอ็นจึงแปรรวงมาเป็นกินนะคะบอกชาวนาเนี่ยต้องทำไมเหงื่อหยดคือต้องเสียเหงื่อมากมายเนาะกว่าจะได้ข้าวออกมานะคะ ปูดโปนกี่เส้นเอ็นคำว่าปูดโปนกี่เส้นเอ็นอันนี้หมายถึงเส้นเลือดขอดนะเส้นเลือดขอดเส้นเอ็นมันปูดเนาะสังเกตอาชีพที่ใช้แรงงานเยอะๆก่อสร้างกรรมกรนะคะหรือชาวนานะก็จะมีเส้นเลือดขอดที่ขานะคะ แสดงให้เห็นว่าต้องใช้แรงงานเนาะมากๆเลยนะคะ กว่าที่จะได้ข้าวมานะ น้ำเหงื่อที่เรื่อแดงและน้ำแรงอันหลั่งริน น้ำเหงื่อที่เรื่อแดงคำว่าเรื่อแดงเนี่ยนะคะเป็นการแสดงให้เห็นภาพว่าเหงื่อเนี่ยหมายถึงว่าเลือดเหงื่อผสมเลือดเนาะก็คือให้เห็นถึงความยากลำบากกว่าจะได้ข้าวมานะสายเลือดกูทั้งสิ้นที่สู่ซดกำซาบฟันนะคะอันนี้เปรียบไว้ไงคะสายเลือดกูสายเลือดก็คือข้าวที่ได้มากินเนี่ยมันเกิดจาก หยาดเหงื่อแรงงานนะคะความเหนื่อยยากของสายเลือดก็คือกูผู้เป็นชาวนาทั้งสิ้นนะคะข้าวที่พวกมึงเนี่ยซดกำซาบฟันกำซาบหมายถึงข้าวที่ซึมเข้าไปนะคะมันเกิดจากหยาดเหงื่อสายเลือดของชาวนาทั้งสิ้นเนาะกูในที่นี้ก็หมายถึงชาวนานั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นบทกวีเปิบข้าวของจิตรภูมิศักดิ์ที่สมเด็จพระเทพเนี่ยยกขึ้นมาในส่วนนำนะคะอ่ะส่วนนี้เนาะย่อหน้าที่2เราจะเรียกว่าส่วนของเนื้อเรื่องเป็นองค์ประกอบที่2คือเนื้อเรื่องนะคะ ที่ครูบอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมีหลายย่อหน้าได้นะแต่ว่า1ย่อหน้าเนี่ยควรจะมีใจความสำคัญเพียงแค่หนึ่งเดียวนะคะย่อหน้าที่2ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยเนาะเป็นการแสดงความคิดเห็นพระเทพเนี่ยแสดงความคิดเห็นนะคะบทกวีของจิตรภูมิศักดิ์นะคะแล้วก็อย่างที่ครูบอกว่าเนื่องด้วยเรื่องนี้เนาะลักษณะคำประพันธ์เนี่ยมันเป็นบทความประเภทการแสดงความคิดเห็นหนูก็จะเห็นว่าตลอดทั้งเรื่องเนาะก็จะมีการแสดงความคิดเห็นนะคะในข้อสอบของครูเนี่ยออกเรื่องข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นด้วย1ข้อนะคะข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นดังนั้นต้องแยกให้ได้ว่าอะไรคือข้อเท็จจริงอะไรคือข้อคิดเห็นเนาะข้อเท็จจริงคืออะไรอ่ะครูเสริมให้นะคะข้อเท็จจริงคืออะไร ข้อเท็จจริงคือข้อมูลที่เป็นความจริงเป็นจริงเสมอพิสูจน์ได้มีหลักฐานอ้างอิงนะคะตัวอย่างเช่นแมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะโรงเรียนสตรีนนทบุรีเป็นโรงเรียนหญิงล้วนนะน้ำเดือดที่อุณหภูมิ100องศาเซลเซียสอย่างเงี้ยคือข้อเท็จจริงนะคะอ่ะต่อมาค่ะข้อคิดเห็นนะคะข้อคิดเห็นคืออะไรข้อคิดเห็นคือการแสดงความคิดเห็นคือการแสดงความรู้สึกนะคะอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้แล้วมันก็ไม่น่าเชื่อถือ 100% ด้วยเพราะมันเป็นการแสดงความรู้สึกมันเป็นการแสดงความคิดเห็นมันไม่น่าเชื่อถือนะคะตัวอย่างเช่นวันนี้ฝนตกพรุ่งนี้ฝนอาจตกอีกเห็นไหมคะข้อเท็จจริงคือวันนี้ฝนตกข้อคิดเห็นคือพรุ่งนี้ฝนอาจตกอีกมี keyword คือคำว่าอาจนะคะส่วนใหญ่เนี่ยข้อคิดเห็นมันจะมี keyword ก็คือคำว่าแทบนะคำว่าน่าจะอาจจะรู้สึกว่าคิดว่าเป็นไปได้ว่าประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นข้อคิดเห็นเนาะ ออก1ข้อดังนั้นต้องแยกให้ได้นะคะกลับมาที่ส่วนย่อหน้าที่2เนาะเนื้อเรื่องนะคะในย่อหน้า2เนาะสมเด็จพระเทพก็บอกว่าดูจากสรรพนามที่ใช้ว่ากูในบทนี้แสดงว่าผู้ที่พูดคือชาวนาเห็นไหมคะ เนาะแล้วก็ชวนให้คิดว่าเห็นไหมคำว่าชวนให้คิดว่าเนี่ยเป็นการแสดงความคิดเห็นนะชวนให้คิดว่าจริงๆนั้นชาวนามีโอกาสไหมที่จะลำเลิกกับใครๆว่าถ้าไม่มีคนที่คอยเหนื่อยยากตรากตรำอย่างพวกเขาคนอื่นๆจะเอาอะไรกินนะคะพระเทพก็แสดงความเห็นว่าจริงๆแล้วอาชีพชาวนาเนี่ยสามารถทวงบุญคุณกับคนทั้งประเทศได้เลยนะว่าถ้าไม่มีอาชีพชาวนาเนี่ยคนทั้งประเทศจะเอาอะไรกินนะคะเห็นไหมก็แสดงเห็นว่าจริงๆแล้วอาชีพชาวนาเนี่ยเป็นอาชีพที่สำคัญมากๆเลยนะถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะคะสามารถทวงบุญคุณกับคนทั้งประเทศได้เลยว่าถ้าไม่มี อาชีพเนี้ยนะคะจะเอาอะไรกินนะคะบางคนอาจจะคิดว่าเอ้าก็เราไม่ได้กินข้าวฟรีซะหน่อยเสียตังค์นะคะจ่ายเงินซื้อข้าวแต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปว่าถ้าชาวนาทั้งประเทศเนี่ยรวมใจกันนะคะมองว่าอาชีพชาวนาเนี่ยทำข้าวเนี่ยหนักก็หนักเนาะแต่รายได้เนี่ยกลับถึงชาวนาน้อยมากนะคะชาวนาทั้งประเทศรวมใจกันไม่ปลูกข้าวนะคะ คนทั้งประเทศก็จะลำบากเนาะต้องไปกินอย่างอื่นแทนข้าวนะคะหรือไม่ก็ต้องทำไมคะประเทศก็ต้องไปนำเข้าข้าวมาเนาะก็จะต้องราคาแพงกว่าเดิมนะคะดังนั้นถือว่าเป็นอาชีพที่สำคัญนะคะแต่คนมองเห็นถึงความสำคัญน้อยมากนะคะต่อมาเนี่ยพระเทพก็แสดงความเห็นต่อว่าอย่าว่าแต่การลำเลิกทวงบุญคุณเลยนะความช่วยเหลือที่สังคมเนี่ยมีต่อคนกลุ่มนี้นะในด้านปัจจัยในการผลิตการพยุงหรือการประกันราคาและการรักษาความยุติธรรมทั้งปวงยังแทบจะเป็นไปไม่ได้ เห็นไหมคะมีการแสดงความคิดเห็นแทบจะเป็นไปไม่ได้ เนอะก็บอกว่าอย่าว่าแต่จะให้ชาวนาไปทวงบุญคุณเลยนะคนในสังคมรัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือชาวนาน้อยมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการประกันราคาข้าวเนี่ยหรือการรักษาความยุติธรรมเนี่ยก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะจะให้ข้าวราคาสูงมากก็ไม่ได้นะคะ อ่ะต่อ ย่อหน้าต่อมาเนาะยังเป็นส่วนของเนื้อเรื่องอยู่ก็ยังเป็นการแสดงความคิดเห็นอยู่นะคะก็บอกว่าทำให้ในหลายๆประเทศเนี่ยที่เขามีการพัฒนาทางเศรษฐกิจเนี่ยชาวนาเนี่ยก็ต่างละทิ้งอาชีพเกษตรกรรมเนาะไปอยู่ในภาคอุตสาหกรรมหรือภาคบริการมากขึ้นนะคะภาคอุตสาหกรรมเช่นไปเป็นสาวโรงงานหนุ่มโรงงานนะคะไปเป็นพนักงานบริการพนักงานเสิร์ฟพนักงานขายพนักงานโรงแรมนะคะเปลี่ยนอาชีพแล้วเพราะอะไรเพราะอาชีพเหล่านี้เนี่ยมีรายได้ที่ดีกว่านะคะได้เงินเร็วกว่าชาวนากว่าจะได้เงินเนาะปีละเท่าไหร่ปีละประมาณ2ครั้งนะได้เงินนะคะแต่อาชีพเหล่านี้สิ้นเดือนมา15วันก็ได้เงินเดือนแล้วนะคะมีสวัสดิการที่ดีกว่านะมีประกันสังคมนะคะเบิกค่าเล่าเรียนบุตรได้เนาะแต่อาชีพชาวนาเนี่ยไม่มีสวัสดิการหรือประกันใดๆเลยนะคะและไม่ต้องเสี่ยงเท่าอาชีพชาวนา นะคะอาชีพชาวนาเสี่ยงยังไงอาชีพชาวนาเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศด้วยนะคะบางปีเนี่ยโอ้ไป เกี่ยวข้าวทำข้าวปลูกข้าวเนาะออกรวงดีเป็นสีทองและเตรียมจะเก็บเกี่ยวแล้วจู่ๆนะคะวันรุ่งขึ้นเนี่ยเกิดพายุเข้าเป็นไงคะข้าวในนาพังพินาศหมดเลยเนาะดังนั้นเนี่ยอาชีพชาวนาเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพที่เสี่ยงมากบางปีฝนไม่ตกนะคะก็ไม่มีน้ำทำนาก็เสี่ยงเนาะเสียหายหมดนะคะดังนั้นเนี่ยจึงทำให้หลายๆคนหลายๆประเทศเนี่ยเปลี่ยนเนาะเลิกทำเกษตรกรรมนะคะเขาบอกว่าบางคนเนี่ยเนาะที่ยังอยู่ในภาคเกษตรกรรมเนี่ยก็มักจะนิยมเปลี่ยนพืชนะเปลี่ยนจากธัญพืชที่ได้ราคาต่ำเนาะไปปลูกพืชอย่างอื่นมากกว่านะคะและที่สำคัญเนี่ยรัฐบาลก็มีความจำเป็นที่จะต้องควบคุมราคาเพราะว่าข้าวเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ จะตั้งข้าวให้ราคาสูงมากก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าทุกคนในประเทศต้องกินข้าวเนอะถ้าสูงมากก็กลัวว่าประชาชนจะเดือดร้อนนะคะดังนั้นเนี่ยก็จึงต้องควบคุมราคาข้าวไม่ให้สูงมากเกินไป นะคะ ต่อมาย่อหน้าที่3ก็ยังเป็นส่วนของเนื้อเรื่องเนอะก็บอกว่าแต่ก็ยังมีชาวนาอีกจำนวนมากนะคะที่ไม่มีทางที่จะขยับขยายตัวให้อยู่ในสถานะที่ดีขึ้นได้แล้วก็อาจจะแย่ลงเสียด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ฎีกากับใคร นะถึงจะมีคนแบบจิตเนี่ยที่พยายามใช้จินตนาการสะท้อนความในใจออกมาสะกิดคนในสังคมบ้างแต่ปัญหานี้ก็ยังไม่หมดไปนะคะอันนี้ก็พระเทพก็แสดงความคิดเห็น นะคะชาวนาบางคนเนาะที่อยู่ในชนบทต่างจังหวัดเนี่ยเนาะก็ไม่มีโอกาสที่จะขยับขยายตัวให้อยู่ในสถานะที่ดีขึ้นได้นะคะจะเข้าเมืองหลวงทีมาหางานทำในกรุงเทพเนี่ยก็ต้องมีต้นทุนนะคะเช่าบ้านเนี่ยจะค่าเช่าบ้านค่ารถนะคะค่าไปทำงานล่วงหน้า1เดือนมาเช่าบ้านก็ต้องมีการเสีย อะไรอะเงินมัดจำล่วงหน้าใช่ไหมเสียค่าเช่าล่วงหน้าก็ต้องใช้ต้นทุนสูงนะคะดังนั้นก็จะมีชาวนาอีกจำนวนมากเลยไม่มีทางที่จะขยับขยายเนาะก็จะต้องเป็นชาวนาเหมือนเดิมนะคะ ต่อมาค่ะเนื้อเรื่องต่อมาเนาะอันนี้ย่อหน้านี้เนาะสมเด็จพระเทพก็มีการยกบทกวีนะคะของคนจีนนะคะผู้แต่งเนี่ยมีชื่อว่าหลี่เชินนะคะเป็นชาวเมืองอูซีนะคะในสมัยราชวงศ์ถังนะคะแล้วก็บอกว่าหลี่เชินเนี่ยได้บรรยายความในใจไว้เป็นบทกวีภาษาจีนนะแล้วสมเด็จพระเทพเนี่ยก็แปลเป็นภาษาไทยนะคะพระองค์ก็ถ่อมตนเนาะว่าพระองค์เนี่ยแปลด้วยภาษาที่ขรุขระไม่สละสลวยเหมือนกับของจิตรภูมิศักดิ์ นะคะอ่ะบทกวีนี้เด็กๆเวลาข้อสอบครูพูดถึง ประเพณีดั้งเดิมนะคะก็คือบทนี้นะคะบทนี้มีชื่อว่าประเพณีดั้งเดิมเป็นของผู้แต่งคนจีนชื่อว่าหลี่เชินนะคะพระเทพเอามาแปลเป็นไทยนะอ่ะเรามาดูกัน นะคะ หว่านข้าวในฤดูใบไม้ผลิข้าวเมล็ดหนึ่งจะกลายเป็นหมื่นเมล็ดในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ รอบข้างไม่มีนาที่ไหนทิ้งว่างแต่ชาวนาก็ยังอดตาย เห็นไหมคะบรรยายว่า ก็มีการทำนาเนาะนะคะรอบข้างไม่มีนาทิ้งว่างเลยคือผลผลิตมันออกมาดีมากๆเลยนะคะรอบนามันเต็มไปด้วยรวงข้าวหมดเลยแต่ชาวนาก็ยังอดตายนะคะเด็กๆเห็นถึงความขัดแย้งไหมคะผลผลิตดีมากเลยแต่ชาวนายังอดตายผลผลิตดีแต่รายได้เนี่ยกลับไม่ตกเป็นของชาวนาเท่าที่ควรนะคะตอนอาทิตย์เที่ยงวันชาวนายังพรวนดินตอนเที่ยงถ้าเป็นเราเป็นไงนักเรียน หรืออาชีพอื่นๆตอนเที่ยงต้องกินข้าวแล้วแต่ชาวนายังต้องทำงานอยู่เลยยังพรวนดินอยู่เลยนะเหงื่อหยดบนดินภายใต้ต้นข้าว ใครจะรู้บ้างว่าในจานใบนั้นใครจะรู้บ้างว่าในจานใบนั้นเป็นคำถามแบบไม่ต้องการคำตอบนะคะเราเรียกว่าปฏิปุจฉานะเป็นคำถามที่ให้คนอ่านได้ฉุกคิดเนาะข้าวแต่ละเม็ดคือความยากแค้นแสนสาหัสว่าเบื้องหลังข้าวที่ได้มาแต่ละเม็ดเนี่ยเบื้องหลังมันคือความทุกข์ความเหนื่อยยากนะคะ ก็เป็น ภาพพจน์แบบไหนข้าวคือความยากแค้นเปรียบว่าข้าวคือความยากแค้นเป็นภาพพจน์แบบอุปลักษณ์นะคะอันนี้ก็คือประเพณีดั้งเดิมนะคะย่อหน้าต่อมายังเป็นส่วนของเนื้อเรื่องนะคะสมเด็จพระเทพเนี่ยมีการแสดงความคิดเห็นบทกวีของหลี่เชินว่าหลี่เชินเนี่ยเนาะมีอาชีพเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะคะอยู่ในชนบท ดังนั้นเนี่ยหลี่เชินจึงได้เห็นถึงความเป็นอยู่ของชาวไร่ชาวนาในยุคนั้นนะคะแล้วหลี่เชินเนี่ยก็เกิดความสะเทือนใจนะคะจึงได้บรรยายความรู้สึกออกมาเป็นบทกวีที่เขาตั้งชื่อว่าประเพณีดั้งเดิม นะคะประเพณีดั้งเดิมเนาะต่อมานะคะพระเทพก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้ภาษาของหลี่เชินว่าบทกวีของหลี่เชินเนี่ยเนาะใช้คำเรียบๆง่ายๆนะคะแต่ก็แสดงความขัดแย้งชัดเจนนะคะว่าแม้ว่าฤดูกาลนั้นเนี่ยภูมิอากาศเนี่ยจะให้พืชพันธุ์ธัญญาหารบริบูรณ์ดีมากๆเลยแต่ผลผลิตเนี่ยกลับไม่ได้ตกเป็นประโยชน์ของผู้ผลิตเท่าที่ควร นะคะหลี่เชินแต่งเรื่องนี้มาพันกว่าปีแล้วเนาะเห็นไหมคะ พันกว่าปีกับปัจจุบันเนาะก็ยังไม่แตกต่างกันนะคะอ่ะย่อหน้าต่อมาก็ยังเป็นส่วนของเนื้อเรื่องอันนี้ดอกจัน2ดอกเลยเนาะเป็นการเปรียบเทียบเทคนิคในการแต่งของหลี่เชินและจิตนะคะพระเทพแสดงความเห็นว่าเทคนิคในการเขียนของหลี่เชินกับจิตเนี่ยต่างกันนะคะต่างกันก็คือหลี่เชินเนี่ยใช้วิธีการบรรยายภาพเหมือนจิตรกรมาวาดภาพให้คนชมเลยเห็นไหมคะที่บอกว่าตอนอาทิตย์เที่ยงวันชาวนายังพรวนดินเหมือนจิตรกรมาวาดภาพให้คนชมเลยส่วนจิตเนี่ยนะใช้วิธีเหมือนกับชาวนามาบรรยายเรื่องของตัวเองให้ผู้อ่านฟังด้วยตัวเองนะคะรู้ได้ไงว่าเหมือนชาวนามาบรรยายนะคะก็ดูจากสรรพนามที่ใช้ว่ากูนะคะกูหมายถึงชาวนา สูหมายถึงมึงหรือท่านในที่นี้ก็หมายถึงทุกทุกคนที่กินข้าวเหมือนชาวนาเนี่ยมาคุยกับทุกๆคนที่กินข้าวด้วยตัวเองนะคะอันนี้คือข้อแตกต่างของเทคนิคการแต่ง แต่สิ่งที่เหมือนกันคือเนื้อหานะคะเนื้อหาเนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นถึงความทุกข์ยากยากลำบากของอาชีพชาวนาเหมือนกันนะคะอ่ะสุดท้ายย่อหน้าสุดท้ายนะคะเราจะเรียกส่วนนี้ว่าส่วนสรุปนะคะสรุปต้องฝากข้อคิดทิ้งท้ายให้คนอ่านประทับใจนะคะอ่ะพระเทพสรุปว่ายังไงบอกว่าตอนนี้บ้านเมืองเปลี่ยนไปมากนะคะตั้งแต่สมัยหลี่เชินเนี่ยเมื่อ1,000 ปีกว่านะคะสมัยจิตรภูมิศักดิ์เมื่อ30 ปีที่แล้วถ้าเป็นปัจจุบันนี้ก็น่าจะ60 กว่าปีแล้วนะคะแล้วสมัยที่ ข้าพเจ้าเห็นเองข้าพเจ้าในที่คือสมเด็จพระเทพนะก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันนักนะคะดังนั้นเนี่ยเห็นไหมคะมีคำว่าฉะนั้นมีคำว่าฉะนั้นเนี่ยเรารู้เลยว่าตรงนี้มันเป็นการสรุปมันมีคำเชื่อมที่บ่งบอกว่าย่อหน้านี้เป็นการสรุปนะคะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะหันไปกินอาหารเม็ดเหมือนนักบินอวกาศกินอาหารเม็ดอาหารแคปซูลเนาะเรื่องความทุกข์ของชาวนาเนี่ยก็คงยังจะเป็นแรงสร้างความสะเทือนใจให้แก่กวียุคคอมพิวเตอร์สืบต่อไปเห็นไหมคะตอนสรุปเนี่ยพระเทพก็ไม่ได้บอกวิธีการแก้ไขนะว่าจะแก้ยังไงแต่แค่เสนอแนวว่าหวังว่าเนี่ยเรื่องนี้เนาะนะคะคงจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเขียนยุคคอมพิวเตอร์คืออะไรก็คือการใช้คอมพิวเตอร์ในการแต่งหนังสือแต่งเรื่องนะคะแต่งบทกวีในยุคของพระเทพคือใช้กระดาษปากกาเนอะยุคนี้ใช้คอมพิวเตอร์และใช้ iPad แล้วนะคะก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะคนในสังคมให้ความสำคัญนะคะเป็นแรงบันดาลใจเนาะให้เห็นถึงความสำคัญต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นการสรุปเรื่องของทุกชาวนาในบทกวีนะคะก็จบแล้วเนาะ ที่เหลือเป็นบทวิเคราะห์นะคะบทวิเคราะห์อันนี้ให้หนูไปอ่านเองได้เลยนะคะครูพูดไปหมดแล้วเนาะแต่ไปอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ได้นะคะวันนี้ก็จบนะคะเรื่องทุกชาวนาในบทกวีนะคะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีในการสอบนะคะตรงไหนครูออกสอบก็ขอให้อ่านนะคะอ่านตรงแล้วก็จดจำได้นะคะทำข้อสอบได้คะแนนดีเนาะตรงไหนที่ทำไม่ได้จริงๆก็ขอให้เดาแล้วก็เดาถูกนะคะสวัสดีค่ะ